วิธีการทำให้แฟนเก่าคิดผิดที่ทิ้งคุณไปครับวันนี้คุณรู้ไหมครับแฟนเก่าของคุณน่ะเขาคิดว่าคุณน่ะมีชีวิตไปต่อไม่ได้หรือไปต่อไม่ได้ถ้าไม่มีเขาครับนั่นคือสิ่งที่เขาคิดอันที่หนึ่งครับ สองครับคุณน่ะต้องง้อเขาตลอดชีวิตครับเขาคิดว่าคุณต้องง้อเขาตลอดทั้งชีวิตครับสามครับเขามองว่าคุณเป็นของตายครับ จะหันกลับมาเมื่อไหร่ก็เจอ ขอยืมเงินก็ยังได้เลยนะครับขอกลับมามีเซ็กก็ยังได้และบางคนก็ยอมแบบนั้นจริงๆสี่ครับเขาคิดว่าชีวิตของคุณนะก้าวหน้าไม่ได้ไกลกว่านี้หรอกห้าครับแฟนเก่าจะคิดว่าคุณน่ะมีใหม่ ก็ไม่สามารถหาได้ดีกว่าเขาครับแฟนเก่าของคุณเขามั่นใจแบบนี้ครับและเขาก็เลยไม่ไม่รู้สึกว่าต้องวิ่งไล่ตามคุณไงและที่ผ่านมาเราก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับเราพยายามตามเช็คตามสืบตามเสาะ Facebook มีใคร add เข้ามาเขาลบเพื่อนคนไหนไปเขาไปกดหัวใจของใครต่างๆพวกนี้คุณไปพยายามวิ่งไล่ตามเขาครับจำได้ไหมครับ กฎของสมองคืออะไรที่วิ่งหนีเราเราจะวิ่งไล่ตามอะไรที่วิ่งไล่ตามเราเราจะวิ่งหนีมันคุณนะต้องทำให้เขาคิดผิด ทั้งหมดเลยครับการที่เขารู้สึกว่าคุณไปต่อไม่ได้เนี่ยคุณต้องไปได้ครับเขารู้สึกว่าคุณจะต้องตามง้อเหมือนกับทุกๆครั้งครับ คุณต้องไม่ง้อครับเขารู้สึกว่าหันกลับมาเมื่อไหร่ก็เจอครับทักกลับมาเมื่อไหร่คุณต้องรีบตอบทันทีขอยืมเงินก็ให้ทันทีขอมีเซ็กก็ได้ทันทีคุณต้องไม่ตามเขาครับคุณต้องก้าวหน้าครับเขาคิดว่าคุณจะหาคนที่ดีกว่าเขาไม่ได้อีกแล้วครับคุณต้องใช้เวลาในการพัฒนาตัวเองให้อัปเกรด up level ของตัวเองในทุกๆวันครับ เราไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องหาใคร มาแทนที่เขาครับแต่เรากำลังทำตัวเองให้เหมาะสมกับสิ่งที่ดีที่สุดหรือคนที่ดีที่สุดในชีวิตนี้ครับคุณต้องโฟกัสตัวเองครับไปต่อไม่ได้ใช่ไหมคุณต้องไปต่อได้ครับจำไว้นะครับไม่ว่าจะซึมเศร้า hurt ท้อ fail หมดกำลังใจหมดพลังกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายปวดศีรษะเหมือนจะเป็นไข้ต่างๆพวกนี้ ไปหายากินครับไม่ต้องโพสต์ไม่ต้องพยายามให้เขารู้เรื่องราวของคุณว่าตอนนี้คุณกำลังเจ็บปวดจะเป็นจะตายนะครับปล่อยให้เธอได้ไปเเจอทางที่ดีอะไรต่างๆพวกนี้นะครับคือ คุณไม่ต้องไปโฆษณาให้ใครรู้ว่าคุณกำลังแย่จะเป็นจะตายครับไม่มีใครกลับมาด้วยความสมเพชเวทนาในตัวเราครับแต่คนจะกลับมาก็ต่อเมื่อคุณพยายามอัปเกรด up level ของตัวเองขึ้นมาให้ดูดีมากขึ้นครับ